คณะก้าวหน้าของคุณธนาธรนะครับ นะฮะซึ่งโดนตัดสิทธิ์ทางการเมืองห้ามยุ่งเกี่ยวการเมือง นะครับ เขาจะไปร้องเรียนว่า นะกระทำความผิดข้อหา สมคบกันเรียนแบบพรรคการเมือง สวัสดีครับพี่น้องประชาชนที่เคารพรัก ผมทนายเดชานะครับ เมื่อเช้าผมดูข่าวนะครับเขาบอกว่ามีคนไปร้องเรียนคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.ให้ดำเนินคดีกับ คณะก้าวหน้าของคุณธนาธรนะครับ นะฮะซึ่งโดนตัดสิทธิ์ทางการเมืองห้ามยุ่งเกี่ยวการเมือง นะครับ เขาจะไปร้องเรียนว่ากระทำความผิดข้อหา สมคบกันเรียนแบบพรรคการเมืองโอ้ผมฟังแล้วผมตกใจนะ เพราะว่าผมก็อายุจะ60แล้วปีนี้57เป็นทนายความมา35ปีไม่เคยได้ยินข้อหาสมคบกัน เรียนแบบพรรคการเมือง เป็นข้อหาที่แปลกมากไม่น่าเชื่อนะครับว่าในประเทศไทยเนี่ย ถ้ามันลงสมัครรับเลือกตั้งแล้วเนี่ยสู้คณะก้าวหน้าไม่ได้เลือกตั้งนายกอบจเนี่ยมันต้องทำถึงขนาดที่ว่า ต้องตีความกฎหมายให้คนเหล่านี้ติดคุกติดตารางถูกตัดสิทธิ์ในการเป็นผู้สมัคร มันต้องเอากันถึงขนาดนั้นเลยครับ แล้วบ้านเมืองจะอยู่ยังไงครับ โดยหลักของกฎหมายอาญาเนี่ยนะครับบุคคลใดจะต้องรับผิดทางอาญา ต่อเมื่อมีกฎหมายกำหนดไว้ชัดแจ้งว่าการกระทำนั้นเป็นความผิดและกำหนดโทษไว้ต้องตีความเคร่งครัด มาตรา2เนี่ย นะครับ แล้วกฎหมายเกี่ยวกับเรื่องการสมคบเนี่ย ก็หมายถึงการสมคบคิดเนี่ยมันมีเฉพาะคดีร้ายแรงเช่นกบฏ ยาเสพติด นะฮะ เท่านั้นนะครับมันเป็นกฎหมายที่เขาเรียกว่ากฎหมายครอบจักรวาลยาเสพติดเป็นอันตรายต่อประชาชนเนี่ยมันถึงมีคำว่าสมคบสมคบก็หมายถึง ปรึกษากัน นะ ปรึกษาหารือกันตกลงที่จะกระทำการตามที่สมคบ มีการปรึกษาหารือกัน นะครับ ไม่น่าเชื่อนะครับว่าประเทศเราจะมีปาฏิหาริย์กฎหมายแบบนี้ นะครับ ผมไม่เห็นด้วยนะครับก็ฝากคณะกรรมการการเลือกตั้งให้ความเป็นธรรมกับคณะก้าวหน้าด้วยผมไม่ได้เชียร์ใครนะครับแต่อยากจะฝากว่าให้ตีความกฎหมายเนี่ยให้มันเป็นธรรมเดี๋ยวบ้านเมืองมันจะลุกเป็นไฟ นะครับ นะฮะสู้กันในวิถีทางประชาธิปไตยดีกว่าครับช่วยกันแชร์ด้วยครับสวัสดีครับ
แค่ดวงเดือน มีดวงเดียวเลิศวิไล เด่นนำไป ชวนหลงไหล ยิ่งกว่าดาว บนท้องฟ้าแววดารา มีหลากหลาย จะเอ่ยปากฝากรักดาว ดวงพราวพราย อยู่ที่จิต แล้วแต่ใจ ใฝ่หาดาว เมื่อถึงคราว รักจะกำหนด ให้แสง ดวงดาราบนท้องฟ้าล้วนงามเจิด ยิ่งมองยิ่งเพลิดเพลินยิ่งสุขแสน แต่ขอเลือกดวงเดือนแนบกายแทน รักแนบแน่น ซาบซึ้งถึงอุรา ดังความรัก ที่รักเธอ เฝ้าคิดถึง จิตรำพึงเพียงพักเธอเฝ้าครวญหา แม้หญิงอื่น มีให้เลือก เลือกกันนา ขอบูชา เลือกน้องยา เป็นคู่ใจ ไม่มีเสียง นั่ง นั่งตรงนี้ ไม่ได้ซ้อมเลย ร้องไม่ได้เลย